DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรม และสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
จะทำอย่างไรเมื่อโลกการค้าถูกชัตดาวน์ การเดินทางถูกจำกัดไม่สามารถไปพบลูกค้าได้ Hybrid Event งานแสดงสินค้าเสมือนจริงคือคำตอบ ติดตาม 5 ข้อดีของ Hybrid Event ที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มโอกาสกับดิฉันเพลินพินิตรมร
และผมหม่อมหลวงภาสกรอาภากรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเพลินพิศนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้นะครับผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะก็คงจะประสบปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ปัญหาที่เจอแน่ ๆ เลยคือตอนนี้เรื่องการค้าเนี่ยเราเดินทางไปต่างประเทศเพื่อจะพบปะพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยมีข้อจำกัดแหละนะครับหรือ
ยังเดินทางไม่ได้
เดินทางกันไม่ได้ หรือแม้แต่จะไปร่วมงานอีเวนต์งานแสดงสินค้าในต่างประเทศนะฮะหรือแม้จัดในต่างประเทศก็ตามเนี่ยก็ลูกค้าก็เดินทางไปมาหากันไม่ได้นะครับอย่างที่เราเคยทำเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ
และสินค้า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หลาย ๆ ประเทศนะครับทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับในการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์
ค่ะ
หรือสร้าง solution ใหม่ ๆ นะครับ เพื่อโลกการค้าของเรานะครับ สิ่งที่จะคุยกันวันนี้ก็คือ virtual event นั่นเองนะครับ หรือเรียกง่าย ๆ ก็คืองานแสดงสินค้าเสมือนจริงนะครับ ที่
ค่ะ
มีการจำลองรูปแบบงานแสดงสินค้า บรรยากาศการตกแต่งต่างๆนะครับ รวมถึงการสร้างประสบการณ์นะครับ ให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยสัมผัสกับสินค้าได้เสมือนว่ามาเดินงานจริง ๆ เลย อีกทั้งยังมีช่องทางในการเชื่อมต่อพูดคุยเพื่อเจรจาการค้ากันด้วยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าการค้ายังเกิดขึ้น
ใช่ การค้าไม่หยุดนิ่งนะฮะ มีตัวอย่างอะไรมาเล่าให้ฟังไหมครับสำหรับเรื่องของ Hybrid Event ที่ปัจจุบันนี้นิยมกันมาก
ก็อย่าง ที่ผ่านมาอย่างปกติอะค่ะ ผู้ประกอบการอย่างที่คุณภาสกรบอกนะคะเขาจะต้องเดินทางไปแฟร์ในต่างประเทศ
ครับ
อย่างงานแฟร์สำคัญเลยนะคะของโลกสำหรับกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์อย่างเช่นงาน Maison Objet เนี่ย ก็ปกติจะจัดที่ปารีสฝรั่งเศส
ทุกคนต้องเดินทางเป็นจุดศูนย์รวม
เราจะเห็นผู้ประกอบการเนี่ยแหละใช่ผู้ส่งออกสินค้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องเดินทางไปขนส่งสินค้าไปจัดแสดงที่งาน
ครับ
พอเกิดโควิดเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนฝรั่งเศสเองก็ยัง
เดินทางกันไม่ได้เนาะ
ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เศรษฐกิจการค้ายังคงต้องดำเนินต่อไป
ครับ
เขาก็มีการปรับรูปแบบมาเป็นในลักษณะของ Digital Trade Show
อ๋อเรียกว่าเป็นออนไลน์อย่างเดียว
สถานการณ์ ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยเดินทาง impossible จริงๆ วัคซีนยังไม่มีนะคะ เรียกได้ว่าทุกอย่างตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือ 100% ออนไลน์หมดเลย
ครับ
แฟร์ต่างๆ เป็นดิจิตอลหมด มีการจัดสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาที่ชื่อว่า
อืม
MOM เนี่ยนะคะ Maison Object and More
ครับ เรียกว่าผู้ประกอบการก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ใช
จากเคย่ส่งสินค้าต้องเป็นส่งไฟล์รูปภาพ
ใช่
ส่งวิดีโอ
อัปโหลดราคา รายละเอียดสินค้า
อ๋อ ต้องทำโชว์รูม virtual ให้เห็นว่าภาพลักษณ์แบรนด์เรามันเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าต้องมา upskill เรื่องของดิจิทัล
โอ้ต้องปรับตัวกันเยอะเลย
แล้วก็แบบออนไลน์ใช่เลยค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่เป็น Hybrid Event เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ถึงข้อดีของ Hybrid Event นะครับ
ค่ะ
ก็ข้อแรกเลย
อือฮึ
แน่นอนเรื่องของการเดินทางนะครับ
อืม
การไปเสียเวลาเดินทาง การไปเสียเรื่องของที่พักเนี่ย
ค่ะ
มันก็
คอสตรงนั้นหายไปใช่ๆๆ
ไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับ เรียกว่าเป็นการลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการมากเลยงานนี้นะฮะ
ค่ะ
เรียกว่า หลายๆบริษัทเนี่ยถึงกับ
ติดใจ
ขอออกเป็นแบบ
<chuckles> แบบนี้ได้ไหมอา
Hybrid Event แบบนี้ได้ไหม ไม่เดินทางไปแล้ว
ไม่ต้องเดินทางแล้วเออ
เพราะว่าลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากนะฮะ
ออร์เดอร์ก็ยังมีมาอยู่ค่ะ
อันนี้ข้อแรกเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ค่ะ
และมีข้อดีอื่นๆอีกไหมครับ
ค่ะ ก็ข้อดีข้อที่2นะคะเขาก็บอกกันว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยช่วยขยายระยะเวลาการค้า ผู้เข้าร่วมงานสามารถที่จะเห็นสินค้าเรานะคะ แล้วก็ซื้อได้ตั้งแต่ก่อนการจัดงานไปจนถึงหลังการจัดงานอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างก็ใกล้ตัวเลยนะคะ อย่างงานเมซองที่บอกนะคะอย่างงานแพลตฟอร์มมอมเนี่ย
ที่ผ่านมา
ก็คือวิธีการเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นลักษณะของเป็นจัดแสดงสินค้าเป็นลักษณะ digital showroom นะคะก็คืออัพรูปสินค้าตกแต่งให้จำลองให้ยังไงให้สินค้าเราเนี่ย
ครับ สวยๆเลยทำให้สวยๆฮะ
เหมือนเราจัดร้านอะแต่ว่า มาในลักษณะของภาพถ่าย
ครับ
แล้วก็ผู้ที่เขาสนใจเขาสามารถเข้าไปเลือกดูได้ดูรายละเอียดต่างๆ เชื่อไหมคะผลของครั้งที่แล้วอะมี inquiry ของคนที่สนใจสินค้าไทย 600 กว่ารายในช่วงระยะเวลา 15 วัน แต่เดิมเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าอยู่บูธจะมีคนมาหยุดดู
ใช่
มาสนใจเรา
ใช่
นับได้ 10ครั้งก็ยังได้
นี่ขนาดไม่ต้องส่งของไปด้วยนะมีแค่รูปภาพก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช่แค่รูปเนี่ย
แล้วก็เรื่องระยะเวลาเนี่ยก็ไม่เป็นข้อจำกัดละ
ใช่ค่ะ อือฮึ
buyer จะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางมาด้วย ก็เรียกว่าเป็นความสะดวกที่เกิดขึ้นในยุคใหม่จริงๆ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมของกรมเราเองก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เดิมทีเรามีการจัด Exhibition แสดงผลงานที่ได้รับรางวัล D-Mark นะครับ ต้องไปจัดที่งานแฟร์ทุกครั้ง
อือฮึ ค่ะ
นะฮะ ปรากฏว่าพอเจอโควิดเราก็ต้องปรับตัว เราก็มีการจัดนิทรรศการในรูปแบบของ Virtual Exhibition นะครับเรียกว่าจำลองบรรยากาศการตกแต่ง
อือฮึ อืม
ให้มันดูเหนือจริงขึ้นไปอีก แล้วก็นำผลงานที่ได้รางวัลต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายทำในรูปแบบที่ให้ผู้เข้าชมสามารถดูได้ 360 องศาเลยนะฮะ
อืม
เรียกว่าก็ดูได้ตลอดทั้งปี
สร้างประสบการณ์ใหม่
สร้างประสบการณ์นะครับก็ใครสนใจเข้าไปรับประสบการณ์ใหม่ๆได้ที่
ค่ะ
dmarkaward.net ได้เลยนะครับ
.net
ก็เข้าไปดู Virtual Exhibition ของเรากัน
มันยังอยู่นะคะก็คือมันไม่ได้ว่าเอ้ยต้องไปดูเฉพาะแค่นั้นอืมค่ะ
ยังอยู่ ครับ ทีนี้ก็มีข้อดีข้อที่3นะครับ
ค่ะ
ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ การจัด Hybrid Event เนี่ยมันสามารถสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ได้นะครับให้กับผู้เข้าชมนะครับ
อือฮึ
โดยเราสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาเสริมได้ในการจัดงานนะครับ ก็มีตัวอย่างงานงานหนึ่งครับเป็น
ค่ะ
แฟชั่นโชว์ของ Burberry Spring Summer 2021 นะครับคุณเพลินพิศ
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ได้จัดแฟชั่นโชว์ธรรมดานะเขานำเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของสตรีมมิ่งคล้ายๆเรื่องการเล่นเกมนะครับที่ใช้โปรแกรมว่า
อืม
Twitch นะครับ
ค่ะ
เข้ามาผสมกับการนำเสนอแฟชั่นโชว์นะฮะเพราะแฟชั่นโชว์ในรูปแบบเดิมเนี่ยไม่สามารถเชิญคนเข้ามาดูงานได้ถูกไหมก็ต้องนำเสนอผ่านทางช่องทางออนไลน์และในรูปแบบของแฟชั่นโชว์แบบเดิมเนี่ยส่วนใหญ่กล้องแฟชั่นโชว์ก็จะอยู่เพียงมุมเดียวนะครับก็ค่อนข้างจะนิ่งๆหน่อยทีนี้การนำสตรีมมิ่ง
ค่ะ มุมเดียวอา
Twitch เข้ามาใช้เนี่ยก็
อืม
โดยการมี host นะครับให้
อืม
host แต่ละคนเนี่ยมีกล้องอยู่ที่ตัวเองแล้วก็มี host อยู่หลายๆจุด
อ้อ
ของงานแฟชั่นโชว์
ก็คือจะมีมุมมองหลายมุม
host เนี่ยก็จะเข้าไปหามุมมองนำเสนอมุมมองใหม่ๆของโชว์นั้นเพื่อให้คนชมเนี่ยได้เห็นบรรยากาศเสมือนเข้าไปนั่งอยู่ใน
อา อยู่ในแบบ
เรียกว่าแถวหน้า เลย front row เลย
front row อา front row
นะฮะ ก็คือจำลองบรรยากาศให้คนเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆอันนี้เรียกว่าประสบการณ์ที่ได้
ค่ะ
เหนือจากการเข้าไปร่วมงานจริงๆนะฮะนอกจากนี้ยังสามารถพูดคุยแชทกันได้แชร์กันได้นะครับแลกเปลี่ยน
ค่ะ มี interaction
host นี่ก็จะทำหน้าที่แนะนำ
โอ้โฮ มันเลยเป็นประสบการณ์ใหม่ของการชมแฟชั่นเลยนะคะ
ผลงานได้ ใช่ อันนี้นี่เป็นไอเดียที่ดีมากเลยน่านำมาใช้ในการปรับรูปแบบกิจกรรมแฟชั่นโชว์ของกรมเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ โอ้โฮเดี๋ยวต้องลองดูนะคะมิติใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ
นะครับ สนใจมากสนใจมาก นะฮะ
อะมากันต่อข้อดีข้อที่4แล้วนะคะมันช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้นในระดับนานาชาตินะคะแล้วก็ช่วยลดต้นทุนการออกแฟร์ในต่างประเทศด้วยก็
ครับ
ตอกย้ำนะคะในสิ่งที่คุณภาสกรได้บอกนะคะอย่างเช่นอย่างงานที่ผ่านมาของเรามอมเมซองเนี่ยค่ะ
อืม
10ประเทศนะคะที่สนใจสินค้าเราเนี่ยโอ้โหตั้งแต่แบบฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรอินเดียอิตาลี
ทั่วโลกเลย
ซาอุดิอาระเบียสเปนเบลเยียมเยอรมันและโปรตุเกส
แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่ๆด้วย
ใหม่ๆด้วยคือใครจะคิดว่าใน15วันเนี่ยสินค้าเราเนี่ยเข้าถึงสายตาของลูกค้าของเรามาจากทั่วโลกเลยนะคะ
อืม ครับ
รวมไปถึงงานอื่นๆของกรมนะคะอย่างเช่นงานBangkok Gems and Jewelry Fair เราก็มีการปรับรูปแบบเหมือนกันนะคะก็มีเปิดโอกาสให้มีการเจรจาธุรกิจออนไลน์นะคะผู้สนใจสินค้าเนี่ยสามารถที่จะทำการซื้อขายได้ทันที
ครับ นัดหมายอืม
ผ่าน live chat ซึ่งแน่นอนนะคะก็มันเป็นการทำงานร่วมกับสคต.ของเราทั่วโลกนะคะในการที่ต้องหาลูกค้ามาให้นะคะแล้วก็ใช้วิธีในรูปแบบของ
ครับ
live chat video call กันในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้เพราะฉะนั้นข้อดีผู้ประกอบการบางทีอยู่ที่บ้านด้วยซ้ำนะอยู่ที่ออฟฟิศ
ฮะ
สามารถเจรจาได้เอาตัวอย่างสินค้าให้ดูได้ก็เรียกว่าลดต้นทุนไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศจริงๆค่ะ
ครับ ใช่ คือการเจอกลุ่มเป้าหมายใหม่เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะเพราะว่าผู้ซื้อ
ค่ะ
ที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมองหา
ค่ะ
สินค้าบนแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลนี่แหละ
ออนไลน์ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราก้าวเข้าสู่การนำเสนอในรูปแบบดิจิตอลแน่นอนเราต้องเจอ
อืม
buyer ที่เป็นคนกลุ่มใหม่คนรุ่นใหม่ที่สนใจของ
ค่ะ
โดยมองหาผ่านช่องทางแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลนะครับอันนี้แน่นอนเลยเป็นข้อดีนะฮะแล้วก็มาถึงข้อที่
ค่ะ อืม
5 กันนะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับการใช้แพลตฟอร์มเนี้ย
ค่ะ
ข้อดีข้อนี้ก็คือเราสามารถเก็บข้อมูล Insight นะครับได้จากการใช้เรื่องของดิจิตอลเนี่ย มาเก็บข้อมูลนะครับเรียกว่าการเข้าแฟร์ปกตินะฮะคนก็จะต้องมีการลงทะเบียนถูกไหมครับถ้าเป็นแฟร์ที่เป็น
ค่ะ
physical ธรรมดาอย่างมากเราก็รู้แค่ชื่อที่อยู่ contact นะแต่พอเขาเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาไปสนใจอะไรซื้อของกี่บาท
อืมนามบัตรอืม อืม
นะฮะไปอยู่บูธไหนนานไม่นานนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง การเข้าร่วมงานแบบดิจิตอลเนี่ยมันก็จะแตกต่างตรงที่เราสามารถเก็บข้อมูล Insight ของ buyer หรือ visitor ได้นะครับ
ว่าชอบอะไรสนใจอะไรอา
ว่าเขาไปหยุดบูธไหนไปดูอะไรชอบอะไรนะครับให้ความสนใจกับอะไรนะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่สามารถปรับปรุงรูปแบบธุรกิจได้นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสินค้านะครับหรือจัดทำโปรโมชั่นต่างๆให้เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรา
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งอนาคตเนี่ยข้อมูล
Big Data ใช่ๆๆสำคัญมาก
ลูกค้าเนี่ย Big Data เนี่ยสำคัญมาก นะครับ
เราต้องมีของเราเองแล้วเราก็ต้องเข้าให้ถึง Big Data ด้วยนะคะ
ใช่แล้วเราก็ต้องใช้ข้อมูลเนี่ยเพื่อธุรกิจให้เติบโตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะท่านผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่ฟังแล้วรู้สึก
นะฮะ
inspire แล้วก็สนใจอยากที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานในลักษณะของ Hybrid Event ต่างๆของกรม DITP เนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็มีโครงการดีๆนะคะอย่างเช่นการเข้าร่วมแพลตฟอร์ม MOM นะคะ
ของฝรั่งเศส
ใช่ค่ะก็
ซึ่งปีนี้มีแน่นอน
มีแน่นอนนะคะผ่านโครงการ T-Style นะคะก็ขอให้ติดตามข่าวสารนะคะคิดว่าเราน่าจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครตอนนี้เริ่มรู้สึกสนใจแล้วสำหรับ Virtual Exhibition เราก็มีอีกหนึ่งโครงการที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือโครงการ SME Proactive นะคะ
ครับ
ที่จะให้ทุนสนับสนุนนะคะวงเงินการเข้าร่วม งานแสดงสินค้าเสมือนจริงในต่างประเทศนะคะก็คือท่านเป็นสินค้าอะไรท่านไปเสาะหามา
ไปสมัคร
ว่าถ้าอยู่ในลิสต์ของโครงการเนี่ย
เข้าร่วมงานนั้นให้ได้ ครับ
กรมเนี่ยนะคะให้วงเงินสนับสนุนถึงรายละ 50,000 บาทเลยนะคะแล้วก็ให้จำนวนสิทธิ์ถึง6สิทธิ์ด้วย
ครับ
อยากทราบข้อมูลนะคะต้องคลิกเข้าไปดูเลยนะคะที่เว็บไซต์ของ SME Proactive นะคะหรือว่าติดตามที่ Facebook ของ SME Proactive ก็ได้นะคะ
ครับเป็นโครงการดีๆที่เล่าสู่กันฟัง
DITP จัดเตรียมไว้ให้นะคะ
นะครับ ครับจริงๆแล้วการเข้าร่วมงานพวกนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะมันเป็นเรื่องของการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับ
ลูกค้าของเรานั่นเอง
ผู้เข้าชมงานลูกค้าใหม่ๆของเรานะครับก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาธุรกิจของทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวไปก่อนนะครับเวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่กับประเด็นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของการออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจการสร้างแบรนด์ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ